สี่เนาะ
สองนำไอ้สามสองนำ
สี่มันไล่เนาะ
สองนำห้าสอง
ขณะนี้ หมายเลขอะไรนำ
เบอร์หนึ่งนำ
เบอร์หนึ่งเป็นตัวนำตามด้วย
เบอร์หนึ่ง หมายเลขสี่
มาแล้วครับ หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามมาแล้ว
มานำศักดิ์ขึ้นมาแล้ว อะไรนะ
สามหนึ่ง
ทางด้วย
ขณะนี้
ทางด้วย
หมายเลขสามครับ
ไลนิ่งล็อกนำอยู่
ไลนิ่งล็อกเป็นตัวนำ
ตามด้วยสนองคุณ
เชียร์สี่ตัวเดียวเลย
บอกแล้วเบอร์สามตัวเดียว
นะ นะ ไลนิ่งล็อกเป็นตัวนำไลนิ่งล็อกเป็นตัวนำ
มาตัวที่สอง
มาเมื่อตัวที่สามเนี่ย สาวเก่งกล้าเป็นตัวที่สอง
ไล่ทันไหมไม่ทัน
ห่างๆครับ
สองสี่ไม่เต็มที่เลยสามเต็ม
ไลนิ่งล็อกเป็นตัวนำ สนองคุณเอ้ยไม่ใช่ สาวเก่งกล้าเป็นตัวที่สอง สนองคุณเป็นตัวที่สามเอ้ยไม่ใช่ละสุดเพียงพอเป็นตัวที่สาม
หมายเลขสาม
หมายเลขสี่หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขสี่ หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขสอง
หมายเลขสอง และหมายเลขห้าที่สุดท้ายนะครับ ในเที่ยวแรกของการสอบม้าผมต้องออกมาเลขสามอ่ะ